เออแซ่บมาเลยครับไม่ได้เขาใกล้เป็นเดือนเลยดิ
นี่ข้างล่างเลยเออ
มันดึงกัน
โอ้อันนี้มันเป็นอย่างเราเป็นอย่างเราเขาล็อกไว้แล้ว
ว่าแม่มันจะมีอันหนึ่งกอเป็นเหล็ก
ไหน เรา
เออ
ลงมุกเลยที่นึงมันลงมุกเลยที่นึงมัน
แต่พ่วงกับภูมิวับภูมิวับอยู่นะ
นี่ลังมา ลังมา ลังมาเออฮ่านิ่งนิ่งนิ่งลงนิ่งเออ
เออ เออ ได้ไปเลย โอ้ใจเต้นวะ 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 พี่ที่ที่ห้อง โอ้ สุดยอด โอ้โห สุดยอด โอ้ผมที่ผมที่ใจสั่นหมดเลยครับ เออแล้วไม่คิดยากเลยพี่น้อง เอาไปกงรักไม่ได้แล้ว เออ
กำลังแรง
อ๋อ ผมผมเข่าไปได้ป่ะพี่เล็กนี่
โอ้โหแล้ว
เอาเอาจับด่ากันแล้วมือไม่แห้งเออเขาเออ เออ โอ้สั่นหมดเลยครับ อ๋อ
กำลังถือว่าเป็นความระวังตัวเองไง เข้าไปเฮ็ดเขาก็ได้
อืม เป็นเป็น
เอามาจกเข้าได้เนี่ย
เออ
ว่าเป็นยังไง ผ่าน
ผ่าน
ขี่ได้เลย
ผ่านเลย
ผ่าน
โอ้โห สุดยอดครับบอกเลย รีบๆเอาอย่างเอาบางนัดมาโยงรีบ
ไม่ต้องกระยาแล้วผมไม่ได้แล้ว จับได้เลยผ่านนะครับผ่าน
อันนี้คือคนใจนะครับ แต่ผมนี่ยึกยักยึกยักอยู่
เพราะเราไม่ต้องไม่ได้ไปสั่งเขาอะไรมากมาย
อืมเขาไปเลยครับ
ต้องเหมือนคนบ้านะครับถ้าคนดีไม่ได้นะครับ
โอ้ผมมาคนบาแล้ว ผมคนผมหยาดเด้อพี่น้อง
เออ ไอ้ตัวงอเข้ามาเลยเออ
เดี๋ยวเราเรียนแบบพี่เล็กได้ไหมนี่ มาไหนได้เนาะ
ผ่านครับไม่เป็นไรครับผ่าน
โอ้ดีดีแซ่บเลย โอ้เรียบร้อยครับ มันตกใจถึงเลยพี่เล็ก
เราฮะ
ปึ๊บปั๊บ
เมื่อกี้คือเขาเคยเคยทำมาสายได้หรือไง
อ๋อคือว่าเขาถึงตัวกันแล้ว
ครับอันนี้คือว่าเราไม่เป็นไรครับเข้าไปได้เลย
โอ้
เฮ้ย
ผมผมนี่สั่นหมดเลยนะ ย่านไหม
ไม่ช้างดูมา
เย่เย่คืออะไรครับ คุณป้านัดให้พี่เล็กสองร้อยคะแนนโอ้ไฮติมไฮติมพี่น้องโอ้โห ตอนแรกคิดว่าเฮ็ดจังไหนได้พี่เล็กว่าจะรูปหรือจังไหนหรือแบบ
ไม่ครับไม่ต้องไม่ต้องลุมเขาเลยครับ
อืม
มาถึงเข้ามาเลยกดโซ่ขี่ไปเลยไม่เป็นไร
โอ้คือไงเนาะ
ไม่มีปัญหาแต่ทุกคนเข้ามาคือถ้าเราใช้หอกใช้อะไรเนี่ย
ไม่มีปัญหา เขาสีร้อยแว่งกันครับ
เนี่ยเราเวง ในเท่ามือคนบ้ากับผมเนี่ยก็ได้แล้ว ถึงจะห่างกันไม่เป็นไรครับ
เออแซ่บเลยครับวันนี้เขาใกล้เป็นเดือนเลยดิ เออมันเขาก็มาแบบเป็นเป็น
เป็นไงบ้าง
เป็นเป็นแบบ
อ่าปั๊บไม่ อ่าดู
อาพับไว้ไหม
ถ้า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 ช้างจะทำเราเนี่ยคือเขาไม่กินหญ้าแล้ว
ลงอะ
เขาไปกินยาเนาะเขากินเขากินแบบเลย
เนี่ย ไม่เป็นไรโดนดีกว่า ผ่านเลยไม่เป็นไร ยอดเลย
พอพอมือนั้นกับพี่เล็กก็ยกครับพ่อ
เออเนาะ อยู่ที่ใจยังวะเนาะ อยู่นี่ไม่ได้ใจปลาซิวเลย
อ่าเมื่อกี้ก็โยมไม่โยมก็ยังไม่โยมนะเออ
ไอ้เขาไปไปเบิ่งอันท่านที่จะเกาะหน่อย
เฮ้ยพี่เลี้ยงมันไม่ไอ้นี่ไหมมันเกาะพอดีเลยไหม
ไหน
ข้างล่างเลยครับ
เราเราจะไม่ไม่ไอ้ เฮ้ยยกข้างล่างหน่อยเออ
มันดึงกัน
โอ้อันนี้มันเป็นอย่างเราเป็นอย่างเราเขาล็อกไว้แล้ว
ว่าแม่มันจะมีอันหนึ่งเกาะไหมพี่เล็ก
ไหน
ไอ้แนวเกาะมันเกาะฟังผุนหรือเปล่า
นี่เกาะอยู่ที่นี่ไหม
ไหน
มันหลุดซื้อ
ว่าไอ้ตัวนั้นมันขามไปเห็นบ่เนี่ยมันขามมาอีกฝั่งหนึ่งไหม
เดี๋ยวเยอะ
นี่ได้ครับ
ตัวนี้ไหม อ้าว
อ๋อยังขึ้นลายโตเถอะวะ เฮ้ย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 
มาทองได้บ่
โอ้ สุดยอดครับ
เรา
เออ
ลงมุกเลยที่หนึ่งวันนี้ลงมุกเลยที่หนึ่งวันนี้
ลินลินเอายาวให้ขวาน้องลิน เป็นภาพที่ต้องจารึกไปเลยนะฮะ
มา
ของข่อยเห็นได้เขาหันมาเนี่ยขยานแล้ว
เนี่ยเหรออะไรจ้างดูจ้างอะไร โอ้ย
พี่เรียกว่าเขาจำพี่เล็กเลยปะคือ
น่าจะได้นะ
เขาจะได้ปะ
ถ้าไม่ได้น่าจะเข้าไม่ได้นะ
อ๋อ
โอ้ย
แสดงว่า style เขานี่คืออย่ายึกยักอย่าไปเอาอย่างที่มันที่นี่
อย่าไปลำลี่ลำไรครับขอไปเอาเลย
เขาไปจับเรียบร้อยแล้วไป
เงิน
อืม
คิดดูครับเมื่อกี้เราสั่งไม่ได้เลยใช่ไหมเออสั่งได้นิดหน่อย
สำหรับเป็นเป็นเป็นผมผมคันว่าหันจริงๆผมก็ถอยออกมาเลยแต่เข้าคุณใจเข้าไป
นั่นแหละก็แล้วมันมันถอยมามาถอยมาถอยถอย
เนาะคือคนเราบอกครับ
เฮ้ย
อย่างพี่เล็กว่าต้องบ้าๆบอๆนะครับ
เอ็นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เพราะว่าช้างไม่ได้ตกมันไม่เป็นไรหรอก
อืม
อืม
ได้แล้วพี่น้องขี่ไปง่ายๆมีวิธีแบบไหนครับ
เดี๋ยวผมคิดไปซื้อวุ่นวันซื้อวุ่นวัน
คนบ้านะครับที่จะเข้าได้ครับคนที่เข้าไม่ได้นะครับ
แซม
จะเขาจะเป็นคนมาบากันเนาะเนาะ
เป็นอลิสบาร์อลิส เข้าไปเลย
เอออยากมันก็งานงานเสียเส้นสีเส้น
โอ้เข้าได้เนาะ
เออก็ดีละ
ถ้าว่าหลายคนก็เป็นอีกแบบนึง
แหมเขาไม่ต้องไปใส่ร้ายเพราะเขาหูแล้วเด้
อืม
อ่ะเต็มนั่งเลยนั่งเลยถอยหลังถอยหลังมาถอยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็ก
มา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  มามามา เฮ้ยอ่าเฮ้ย
โอ้ โอ้แนมหนากันเลยวะ
นาทีวัดใจ
ปัจจัยเลยวะ
อ่าเป็นลังมาถอย ถอยถอยมาถอยมาถอยเป็นลังมา เป็นลังเป็นลังมาถอย
โอ้แต่พุ่งกับพุ่งวับพุ่งวับอยู่นะ
เป็นลังมา ลังมา ลังมาเอ้ยฮ่านิ่งนิ่งลงนิ่งลงนิ่งเอ้ย
เออ เออ
เขาชื่อเขายังปุ๊บไปเลย
โอ้คือเสียวนะ
มีแต่ของก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ
โอ้เจ้าว่ายานเลยพี่เล็กเจ้าว่ายานเลยนะ
เอ้า รู้ใจกันละเนาะ
เข้าเลยแล้วตึบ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 เลยเหรอ
นี่แหละกับพี่เล็กแล้วเหลือมาแต่หน่อยแล้วเขาเริ่มเรียนมาแต่โดนแล้วก็หู
เห็นบ่ แต่ต่างก็บางเสียเนาะคือว่าเข้าบยานเขาเขาถึงหูมันบ่
แหม คนนั้น เสียหูเลยนะ
ผมผมก็ใช้แต่คอแต่ว่าผมไม่ ผมใจไม่ใหญ่นะบอกซื้อซะ
เอาไว้ไม่ว่าจะไปเฮ็ดเขาไง
แมนเข้าใจว่าใหญ่ขนาดนั้น
เพราะว่าพุทธิพุทธิที่นี่แหละไม่เป็นปัญหาหรอก
อืม
ขี่ขี่ไปเล่นไปเอาหลาไปเล่นมาตี
เป็น
กับกับกับไอ้เขาเดี๋ยวมัน
บอกอะ
แล้วเมื่อไหร่ไปหาพี่เล็กไปคุย
แต่แต่ว่าต่างเปลี่ยนมือก็คือว่าเนาะพี่มันก็จะมีลืมแน่เนาะ
แหม
ก็มีลืมบ้าง
ไม่ไม่เนี่ยเขาเสียใจเขาอยู่เพราะว่า ตอนตอนที่ว่าเสพยาเนี่ยสร้างมันคือ เมา
ไม่แต่ก็อยู่อยู่อยู่ที่ใจคนเองนะว่า
เนี่ย
กล้ากล้าเข้าไปไหมนะ มันจะเป็นควานเก่าไหมแต่ว่าพี่เล็กก็
แต่ว่าถ้าเราไป ระบาดมองมันก็ดีเหมือนกันใช่ว่าบางคนเขาก็เราก็เมา
ถึงเนี่ยเขาเรียกเนี่ยเขาเรียกว่าถึงช้างนะแบบเดินเข้าไป
ถือใหม่เนาะบางคนก็ถือใหม่ยันแล้ว
แหมเขาก็ระวัง
คือแบบถือไม้ยึก
ไม่เลย
คือกัน
ยักยักสู่เข้านะ
แหม
บอกคือยังบางทีเออคือยังไปตบด่ากับตบใดสินะบัดพ่อสร้างเพื่อเขาหันมา เข้ากับเข้ากันนี้เลยสิเข้ากันนี้เลยนะ
แต่แล้ว ไปบ้านของเขาเป็นอย่างนี้แหละ น้องแซมเนาะ ตั้งเฉยๆอันนี้ไปไปไป ไปไป อ่ะนี่นะ อ่ะถอยหลังหน่อยลูกถอยหลังถอยหลังถอยหลังมา เบนหลังมาเบนหลังมาถอย ขึ้นเบนหลังมาถอย เบนหลังถอย
โอ
ถอย
้ เออ
สวยงาม
เนี่ยเขาจะว่า
เป็นบ้าเท่านั้นที่จะถูกควบคุมเจ้าได้
ใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเขาจังว่าอยู่
คนดีควบคุมเจ้าไม่ได้หรอก เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
โอ้ ตัดเข้าได้แล้วพี่น้อง คิดต่อได้แล้วขี่ไปเลยดิ โลกโลกแล้วขี่ไปเลยพี่น้องดิ
เออ
ขอบคุณหลายท่านพี่เลยครับ
ครับลูก
ไม่คือ ผมใจใจใจบ่หอดพี่น้องใจบ่ถึง ใจบ่ถึงอีหลีเลยช่วงย่างเขาไปกับผมกับใจบ่ถึงนะ ไปแล้วไอ้เป๊กเป๊กเป๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่บุญไพ่บุญ ช่วง อยู่แล้วบ่ ช่วงนี้ตกมัน
คุณยังไม่ต้องเตือนแล้วมาแล้ว ใหญ่ของเรา
อ๋อผิดกันผิดกัน
เดี๋ยวห้าเลยเสือเสือออกเสือ
โอ้ลืมเบิ่งสั่ง ลืมเบิ่งสั่งเลยพี่น้อง ลืมว่าลืมไปว่าเขา เลือดร้อนหน่อยบุญเย็น เอาแล้ว นี่พี่เล็กพี่เล็กทางพี่ไปได้บ่ เออ โอ้บุญเย็น เขาก็พูดอยู่ครับถ้าถ้าไม่ชอบใครเขาก็ทำเหมือนกัน คือ เหรอ เดี๋ยวไป อันนี้อุ่นใจแล้วครับพี่เล็กเข้าได้ก็อุ่นใจแล้ว ไอเรานี่ ยึกยักยักอย่างเงี้ย เอ้ยใครแย่งย่าวะโนมะ โอ้ยมันไกล ต้องเหมือนไพเตอร์เลยฮะ บ้าบ้าบอๆเข้าไป เออดีแล้วนะเราเดี๋ยวจะไปอยู่ตรง ไม่ไม่ผมจะเข้าอยู่นะถ้ามีเสามีอะไรเงี้ย ถ้าสองเสาแล้วเราสามารถหลบได้ ผมก็จะเข้าอยู่นะครับ แต่รู้แล้วเดี๋ยวให้พี่เล็กแกขี่ไปให้ ไว้ลงใหม่แล้วก็ทำเสาขึ้นมาสองเสาแล้ว ตีเสาคู่แล้วเผื่อเราหลบเรามาแล้วก็หลบไกลๆไปเลย กลัวผมกลัวผมกลัวพูดเลยผมกลัวเหมือนโดดหออ่ะบางคนโดดบ่อย คือความกล้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแม่ เอฟ ซี สิงโทรมา วันนี้ก็ หายหายคิดต่อไปอีกหนึ่งเปาะแล้วนะ เดี๋ยว ลงช้างเสร็จก็น่าจะเข้าง่ายๆนะครับ เอ่อ โอเคเดี๋ยวโทรหาสิงห์ก่อนสิงห์โทรมาน่าจะไปแจกสับปะรดครับวันนี้ สวัสดีครับ